มีนาคม สองพันยี่สิบสอง พลังงานการเลื่อนระดับ วิญญาณที่ตื่นขึ้น ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา เหตุการณ์ต่างๆในโลก และในชีวิตของเรา ได้สั่นคลอนถึงแก่นแท้ของมนุษย์ บางคนมีถูกเปิดออกกว้าง และมันเจ็บเหมือนตกนรก เรารู้สึกชัดเจนมากว่า เราไม่อยู่ใน Kansas anymore สิ่งนี้ได้เพิ่มความกลัวในตัวเรา และหลายคนกำลังดิ้นรน ที่จะรู้สึกปลอดภัย สิ่งที่เหลืออยู่ของพื้นดินที่มั่นคง ได้ถูกค้นพบ และเรารู้สึกว่าถูกถอนออก เป็นการยากที่จะไม่รู้สึกตกเป็นเหยื่อ สิ้นหวัง หรือไม่ไว้วางใจ หลายคนไม่มีข้อมูล มีช่วงวิตกกังวล ตื่นตระหนกเต็มที่ อารมณ์แปรปรวน การเสพติดเพิ่มขึ้น ความโกรธเกรี้ยว และความไม่แน่นอนทั่วไป เกี่ยวกับอำนาจอธิปไตย การอยู่รอด และอนาคตของเรา เรากำลังถูกกระตุ้น และเคลียร์อารมณ์ และร่างกายอย่างรวดเร็ว ผู้ที่มีจิต หรือเห็นอกเห็นใจเป็นพิเศษ จะพบว่ามันยากที่จะทน ความสมดุลดูเหมือนจะไม่รวมอยู่ในสมการในขณะนี้ และเป็นการยากที่จะพบความกตัญญูทุกวัน เชื่อในปาฏิหาริย์ หรือจินตนาการถึงความเป็นไปได้ไม่รู้จบ สำหรับตัวเราเอง อาจมีความรู้สึกเศร้าโศกหนักอึ้ง ติดอยู่ไร้จุดหมาย เคลื่อนไหวช้าๆ หรือไปไหนมาไหนไม่ได้ ในขณะที่จิตวิญญาณของเราขยายผ่านขั้นต่อไปของการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เรากำลังเกิดใหม่ในระดับอื่นของการตระหนักรู้ในตนเอง การเสริมอำนาจและการสำแดง ระดับที่เราไม่เคยได้รับมาก่อน แต่มีความเจ็บปวดเพิ่มขึ้น เมื่อเราเปลี่ยนผ่าน และประสบการณ์ของเราจนถึงปีนี้ สะท้อนถึงสิ่งนี้ จักรวาลทอผ้าผืนหนึ่งที่ไม่เหมือนใครให้กับเรา เรากำลังสร้างระหว่างการนอนหลับ ความฝัน และในขณะที่ความว่างเปล่า แห่งการสร้างสรรค์ สร้างสถานการณ์ที่ไม่สิ้นสุด การยอมจำนนต่ออัตตาของเรา ต่อสิ่งที่ทออยู่ อาจดูเจ็บปวด และน่าอึดอัด ยาแก้พิษนี้คือ การผสมผสานของ Deep Faith ที่เรามีโอกาสที่จะปรับตัวเมื่อ Equinox เดือนมีนาคมมาถึงในวันที่ ยี่สิบ ของเดือนนี้ การอัปเกรดและการปรับ ดี เอ็น เอ นี้ จะทำให้รู้สึกได้รับการสนับสนุนมากขึ้น สงบสุข และรู้ว่าคนอื่นๆ ในเผ่าวิญญาณของเรา ขอให้พวกเขาเป็นความสัมพันธ์ทางโลก หรือสิ่งมีชีวิตบนท้องฟ้าอยู่ที่นั่น และเราไม่จำเป็นต้องก้าวผ่านความยากลำบาก และการทดลองเพียงลำพัง จะมีความรู้สึกตื่นเต้น อันน่าสะพรึงกลัว ในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น การหลอมรวมศรัทธาอย่างลึกซึ้ง ช่วยให้เราทราบความต้องการของเรา และสื่อสารออกมา กำหนดขอบเขตให้แน่วแน่ ไว้วางใจในตนเอง และด้วยเหตุนี้จึงไว้วางใจผู้อื่น และทำให้ใจของเราเปิดกว้าง ไม่จำเป็นต้องปิดบังตัวเอง ปิดตัว หนี ตอบโต้ มีอำนาจเหนือผู้อื่น เรารู้ว่าเรามีทางเลือกว่าจะตอบสนองต่อสิ่งที่เรารับรู้กำลังเกิดขึ้น ผ่านเราอย่างไร ความรู้สึกลึกซึ้ง ยึดภูมิปัญญาของเราไว้ จากนั้นเราสามารถสร้างความเป็นจริงของเราต่อไป ด้วยการตัดสินใจ ความคิด หรือการกระทำในแต่ละครั้ง ศรัทธาลึกล้ำ ทำงานผ่านเรา มันเปลี่ยนวิธีที่เราเห็นความทุกข์ยาก มันใช้หลักการของความอ่อนไหวของผู้หญิง ในการดึงดูดผู้คนมาหาเรา ผ่านกฎแห่งการดึงดูด และความช่วยเหลือ ที่เราจำเป็นต้องก้าวข้ามความท้าทาย มันก้าวเข้ามา เมื่อความหวังลดน้อยลง หรือหายไป นอกจากนี้ยังช่วยฟื้นฟูร่างกาย จิตใจ และความรู้สึกของแรงบันดาลใจ ทางจิตวิญญาณ เรารู้สึกอดทน กระฉับกระเฉง นำเสนอ และพร้อมที่จะพบกันในแต่ละวัน ด้วยจินตนาการ และด้วยความเฉลียวฉลาด เพื่อหาทางไปข้างหน้า เราเลี้ยงดูตนเองและรักตัวเอง เมื่อเราอ่อนแอและขาดรุ่งริ่ง Deep Faith จะสนับสนุน Inner Child ของเรา และจุดประกายความอัศจรรย์แบบเด็กๆ พร้อมกับปลูกฝังการเริ่มต้นใหม่ เมื่อเราเผยแพร่เรื่องราวเก่า และจำกัดความเชื่อ ศรัทธาเสริมความสัมพันธ์ของเรา เพื่อให้เกิดความไว้วางใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และเราลดการยึดติดซึ่งกันและกัน หรือการยึดติดที่เป็นพิษต่อกัน เราสามารถก้าวข้ามผ่านประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อื่น หรือเหตุการณ์ในโลกได้อย่างแตกแยกมากขึ้น เราแคร์ แต่เราไม่ถือ เมื่อเราอัปเกรด ดี เอ็น เอ ของเราในเดือนนี้ เพื่อรวบรวมศรัทธามากขึ้น ด้วยความช่วยเหลือจากเกตเวย์จักรวาลสองแห่ง การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น เพื่อสนับสนุนพลังงานที่เร่าร้อนเหล่านี้ และทำให้เรามั่นใจและมั่นคงมากขึ้น ในการก้าวไปข้างหน้า